เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup
11:11 น.สบคเผยไทยป่วยโควิดเพิ่มอีก365รายติดในประเทศ250รายเป็นแรงงานต่างด้าว99รายสะสมแล้ว 9,331 รายเสียชีวิตเพิ่มอีก1รายรวมเป็น66ศพ 11:22 น.พลเอกประวิตรรับเร่งสอบจับต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองพักตลาดดอนเมืองโยนตำรวจตามจับบ่อนลอยในกรุงเทพมหานคร 11:35 น.อยุธยาพบผู้ป่วยรายใหม่3รายโดยผู้ป่วยทั้งหมดไม่แสดงอาการตรวจพบเชื่อมโยงสนามชนไก่ที่จังหวัดอ่างทอง 11:43 น.นิพนธ์เตือนสิระพาผู้ต้องหาบุกดูสำนวนที่สภ.เมืองสงขลาระวังจะหลุดเก้าอี้สสชี้แทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ ล่าสุด 11:50 น.กรมธนารักษ์ตั้งเป้าเก็บรายได้เข้ารัฐปีนี้ 10,000 ล้านบาทยืนยันเว้นค่าเช่าที่เกษตรกรช่วยแบ่งเบาภาระจากโควิด -19
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup